คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
ฟุตบอลคืนนี้ครับทุกคนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับ15 กันยายน 2564 มาติดตามกันหน่อยแล้วกันนะครับคืนนี้ยังมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก ลงสนามด้วยนะครับคืนนี้มีอีก8คู่ด้วยกันนะครับตามโปรแกรมเลยที่ทุกคนเห็นเนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่ 5:45 นะครับเบซิกตัสเจอกับดอร์ทมุนด์แล้วก็มี ทีม เชอริฟ ติลาโพสเจอกับชัคเตอร์โดเนสนะครับแล้วก็ดึกหน่อยนะ2 ตี 2เนี่ยก็จะมีแมนซิตี้เจอกับไลซิกคลับบรูซเจอปารีสแซงต์แชร์แมง ลิเวอร์พูลเจอกับเอซีมิลานนะครับก็ถือว่าเป็นคู่เอกเหมือนกันนะแล้วก็มีแอตเลติโกมาดริดเจอกับปอร์โต้นะครับรวมไปถึงเกมของสปอร์ติ้งลิสบอนกับอาแจ็กแล้วก็อินเตอร์มิลานเจอกับเรอัลมาดริดด้วยนะครับนอกเหนือจากแชมเปี้ยนลีกแล้วเนี่ยคืนนี้ก็จะมีพวกแบบเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะมีอีก6คู่ให้ได้เลือกลุ้นกันนะครับแล้วก็มีลีก เล็กลีกรองๆให้ได้ติดตามด้วยฟุตบอลนอร์เวย์นะก็มีนะครับฟุตบอลฟินแลนด์ยักโคเน่นนะก็มีให้ลุ้นนะครับฟุตบอลโปแลนด์ฟุตบอลรัสเซียอะไรแบบนี้นะครับเอาเป็นว่า ยาวๆนะครับตั้งแต่ช่วง ค่ำๆนะครับก็เริ่มมีฟุตบอลให้ได้ลุ้นให้ได้เลือกกันละนะก็ถือว่าสนุกแน่ครับคืนนี้นะฮะส่วนทีเด็ดบวก10คืนนี้เนี่ยผมมาติดตามเกมแชมเปี้ยนลีกกันแล้วกันนะครับก็มีหลายคู่ที่น่าสนใจแต่ว่าหลายคู่ก็มีความแบบว่าจะเข้าไป เสี่ยงกับมันไหมหรือว่าคู่ไหนที่แบบมันน่าจะชัวร์ที่สุดนะครับอ่ะอย่างคู่เอกอย่างลิเวอร์พูลกับเอซีมิลานเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลต่อแบบ ลูกครึ่งหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งเลยนะโอ้โหต้องแบบ มีถึง2ประตูอ่ะถึงจะได้เฮแบบเต็มๆมาสำหรับลิเวอร์พูลอ่ะนะมันก็เลยอาจจะเป็น rate ที่ค่อนข้างโอ้โหวัดใจเหมือนกันนะอย่างแอตเลติโกมาดริดที่เหนือปอร์โต้อยู่1ลูกอันนี้ก็ถามจริงถามตรงๆก็ถือว่าน่าลุ้นนะฮะน่าลุ้นเหมือนกันแต่ก็ไม่ง่ายนะผมว่านะด้วยความที่ว่ามันเป็นเกมแรกด้วยนะครับอย่างเมื่อคืนเนี่ย แมนยูไนเต็ดนี่ก็ ไปเยือนยังบอยโอ้โหนำก่อนนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแพ้นะครับมันก็อย่างเงี้ยนะครับฟุตบอลนะฮะอ่ะแต่ว่าเอาเป็นว่าคู่ที่ค่อนข้างมั่นใจแล้วก็น่าจะ ฝากฝังให้กับทุกคนได้ติดตามได้ลุ้นไปด้วยนะครับก็คือเกมคู่นี้เลยครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะจะลงสนามเจอกับ RB Leipzig นะครับคู่นี้ครับ คิกออฟตี 2เวลากำลังดีนะครับเตะตอนตี 2เลยนะครับแล้วก็ rate เปิดมาครับแฮนดิแคปแมนซิตี้ต่อลูกคู่ลูกหนึ่งลูกควบไม่ควบดิหนึ่งลูกครึ่งเลยนะครับก็คือบังคับมี2ประตู นี่ครับ rate นี้เลยนะครับ1ลูกครึ่งบังคับยิง2ประตู rate จ่ายเต็มด้วยนะครับจ่ายเต็มเลยนะฮะน่าสนใจมากนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง rate นะครับซิตี้ต่อลูกควบลูกครึ่งอันนี้ rate จ่ายอยู่ที่ 0.76 เท่านั้นนี่ครับ rate จ่ายตรงนี้แล้วก็อีกหนึ่ง rate นี้ก็เป็นลูกครึ่งควบ2เลยนะ rate จ่ายเต็มนะ rate นี้ลูกครึ่งควบ2ก็คือต้องมี2ประตูอ่ะ2ประตูเฮไม่สุดนะเฮ1เฮมุมเดียวเพราะนั้นต้องยิงเกิน2ประตูก็ต้องแบบสกอร์ขาดเลยอะนะครับนอกจากนี้นะครับพวกแบบสกอร์ over เนี่ยมี2ลูกครึ่งควบ3มี3ลูกนะที่เปิดให้เป็นทางเลือกนะสกอร์ over นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะจะเป็นการ เชียร์ ทีมชนะนะครับถ้าเชียร์ซิตี้ชนะเนี่ยจ่าย 1.33 เชียร์ไลซิกจ่าย 8.50 ถ้าคิดว่ามันน่าจะเสมอกันเนี่ยก็จ่ายอยู่ที่ 4.90 นะครับเลือกได้นะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้เป็นสกอร์เลขคี่เลขคู่เปิดให้เป็นทางเลือกนะครับให้กับทุกคนได้ติดตามกันนะครับข้างบนก็เป็นเลขคี่นะข้างล่างก็เป็นเลขคู่นะครับมุมนี้ อ่ะทีนี้มาดูครึ่งแรกหน่อย ครึ่งแรกเปิดเหมือนกันนะครับซิตี้ต่อครึ่งลูก กับซิตี้ต่อครึ่งควบลูกมี2 rate ให้ได้เลือกนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น rate จ่ายทุกคนดูนะ ตรงนี้ก็เป็น rate จ่ายนะครับ ก็ครึ่งลูกกับครึ่งควบลูกยังไงลองเลือกดูได้นะครับ แล้วก็เชียร์สกอร์ over นะครับสกอร์สูงมี1ลูกควบ1ลูกครึ่งแล้วก็1ลูกอันนี้คือครึ่งแรกนะครับทุกคน ครึ่งแรกนะ <laughs> ต้องบอกไว้งี้นะครับจะได้เข้าใจนะครับ1ลูกครึ่ง1ลูกควบ1ลูกครึ่งแล้วก็1ลูกที่เปิดให้เป็นทางเลือกกันนะครับ เชียร์ซิตี้ชนะครึ่งแรก 1.81 นะครับเชียร์ไลซิก 6.80 แล้วก็มุมเสมออยู่ที่ 2.50 อันนี้เปิดให้เป็นทางเลือกกับทุกคนด้วยนะครับครึ่งแรกก็เปิดเต็มเกมก็เปิดนะครับ ทีนี้ผมพามาดูตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับดูผลงานนิดนึงแล้วกันนะครับซิตี้เนี่ยหลังจากที่เปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป หลังจากนั้น3เกมชนะหมดเลยนะครับชนะนอริช 5-0 ชนะอาร์เซนอล 5-0 แล้วก็ล่าสุดบุกชนะเลสเตอร์ 1-0 ส่วนไลซิกเนี่ยปีนี้เป็นปีที่พวกเขาเสียขุมกำลังเสียผู้เล่นตัวหลัก เสียยันโค้ชอะนะครับ เนี่ยผลงานไม่ดีเลยนะครับนี่แพ้มา2เกมติดแล้วนะในบุนเดสลีกา แพ้โวกบวกล่าสุดก็แพ้กับบาเยิร์นมิวนิก คือผลงานไม่ดีจริงๆนะครับสำหรับไลซิกในปีนี้ปัญหาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าเกมนี้ยังไงซิตี้เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับดูทุกคนดูจาก rate ที่เปิดออกมาเนี่ย เอาเป็นว่าการที่เนี่ย ซิตี้ต่อลูกครึ่งอ่ะบังคับมีเม็ด2ผมเชื่อว่าซิตี้ทำได้ในเกมนี้นะครับแล้วนี่คือทีเด็ดบวก10ที่จะทำให้ทุกคนได้เฮ ในค่ำคืนนี้สำหรับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้เลือกเชียร์เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ และอย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ